ข่าวด่วนมาอีกแล้วครับทุกคน ล่าสุดนะครับแอดมินแฟนเพจระเบียบวาทะศิลป์เนี่ยก็ได้โพสต์รูปเวทีถล่มลงมานะครับนี่เลยนะครับวันนี้ก็คือมีพายุลมแรงนะซึ่งแอดมินระเบียบวาทะศิลป์เนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความว่าวันนี้ต้องขออภัยแฟนคลับทุกท่านนะครับทางทีมงานเนี่ยไม่สามารถแสดงได้จริงๆเนื่องจากมีพายุลมแรงมากนะครับก็ต้องขอให้ทุกคนเนี่ย ปลอดภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันนี้ก็คือลมแรงมากจริงๆนะครับอันนี้พี่อุ้มก็เลยเอาภาพนะครับบรรยากาศที่แอดมินของเขาเนี่ยได้โพสต์ลงมานะครับนี่เลยนะครับเวทีก็คือถล่มลงมาเลยนะครับทุกคนนะครับน่ากลัวมากนะครับก็ต้องขอให้ทุกคนเนี่ยดูแลตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้คือมีพายุเข้าจริงๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับหลายพื้นที่เลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ทุกคนด้วยนะครับส่งกำลังใจไปทางแฟนเพจด้วยนะครับ